สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องความเชื่อที่น่าสนใจมากๆ เรื่องหนึ่งเลยนะคะ จากข้อมูลที่เราได้มาคือเรื่องลายมือกับโชคลาภค่ะ โดยเฉพาะโชคใหญ่ ๆ แบบถูกรางวัลอะไรแบบเนี้ยเรามีข้อมูลจากหลายที่เลยค่ะ ทั้งเอ่อ Daily News เว็บไซต์อย่าง handhoro dot com แล้วก็มีคลิปจาก TikTok จาก YouTube ด้วย มาดูกันค่ะว่าความเชื่อพวกนี้เนี่ยเขาว่าลายมือแบบไหนถึงจะเฮงเฮงปังปังๆ
ครับ สวัสดีครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่าเอ่อตามแหล่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยเขาพูดถึงเส้นลายมือ หรือว่าลักษณะฝ่ามือแบบไหน ที่มันไปเชื่อมโยงกับเรื่องโชคลาภแบบไม่คาดฝัน หรือที่เขาเรียกกันว่าลาภลอยนะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างของคนที่เคยถูกรางวัลใหญ่ ๆ ที่เขาเอามาอ้างอิงด้วยนะครับ
ค่ะ ที่น่าสนใจนะคะ คือเหมือนหลาย ๆ ที่เลยโดยเฉพาะใน Daily News กับ YouTube เนี่ย เขาจะเน้นดูที่มือซ้ายเป็นหลักเลยนะคะสำหรับเรื่องโชคแบบนี้ทำไมต้องเป็นมือซ้ายล่ะคะ มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อ ครับ เขามีการอธิบายไว้นะครับว่าตามความเชื่อเนี่ยมือซ้ายเหมือนเป็นมือที่ใช้รับโชค โชคที่แบบอาจจะเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องพยายามมากนักนะครับ มันจะต่างจากมือขวาที่มักจะเกี่ยวกับเรื่องการกระทำความขยัน หรือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเอง เขาก็เลยเอ่อนิยมดูมือซ้ายการสำหรับเรื่องลาภลอยนี่แหละครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นเรื่องของการรับโชคนี่เอง แล้วถ้าพูดถึงตัวเส้นลายมือเลยล่ะคะ เส้นไหนที่แบบเด่นที่สุดสำคัญที่สุดที่พูดถึงกันบ่อยๆ บ้างคะ
เส้นที่เอ่อสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ถูกพูดถึงซ้ำๆในแทบทุกแหล่งข้อมูลเลย ก็คือเส้นวาสนาครับ ลักษณะที่ดีที่เขาว่ากันก็คือต้องเป็นเส้นที่คมชัด ยาวๆหน่อย ไม่ขาดตอน แล้วก็พุ่งตรงไปที่โคนนิ้วกลาง หรือที่เรียกว่าเนินเสา ถ้าเส้นมันยาวเลยเส้นใจขึ้นไปอีกเนี่ย ยิ่งเชื่อว่าจะดีมากนำความสำเร็จความมั่นคงมาให้ แล้วก็บางแหล่งข้อมูลอย่าง handhoro dot com หรือใน YouTube เขาก็เจาะจงไปอีกว่า ถ้าเส้นวาสนามันเริ่มจากเนินจันทร์ เนินจันทร์ก็คือตรงฐานมือใต้นิ้วก้อยนะครับ อันนี้อาจจะหมายถึงโชคที่มาจากคนอื่น หรือมาจากปัจจัยนอกตัวเรา หรือก็คือโชคแบบไม่คาดฝันนั่นเองครับ
อือหือ เส้นวาสนานี่สำคัญจริง ๆ นะคะ ฟังดูโยงกับความสำเร็จโดยรวมเลย แล้วมีเส้นที่มันเจาะจงเรื่องแบบชื่อเสียงโชคลาภแบบเต็ม ๆ เลยไหมคะ
มีครับมีอย่างเส้นอาทิตย์ อันนี้จะอยู่ใต้โคนนิ้วนาง แหล่งข้อมูลเขาก็จะเชื่อมโยงเส้นนี้กับเรื่องชื่อเสียง ความสำเร็จ แล้วก็โชคลาภโดยตรงเลย ถ้าเส้นนี้คมชัด สวยๆ ไม่มีเส้นมาตัดขวาง ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีมากๆครับ
แล้วเหมือนเคยได้ยินคำว่าเส้นลาภลอยด้วยนะคะ อันนี้คือมีจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใน Daily News นี่พูดถึงเส้นลาภลอยตรงๆเลยว่า เป็นเส้นเฉพาะทางสำหรับโชคแบบฟลุกๆเลย นอกจากนี้ก็อาจจะมีเส้นอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องบ้างอย่าง เส้นพุธที่อยู่ใต้นิ้วก้อย อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารธุรกิจ แต่บางทีก็โยงกับเรื่องโชคด้วย หรือเส้นมรดก อันนี้เห็นใน handhoro dot com กับ TikTok พูดถึง ก็จะเกี่ยวกับโอกาสได้ทรัพย์สินตกทอดมาครับ
โห มีหลายเส้นเลยนะคะ แต่นอกจากเส้นแล้วเรื่องเนินบนฝ่ามือก็ดูเหมือนจะสำคัญ ไม่แพ้กันเลยใช่ไหมคะ เห็นทั้ง Daily News ทั้ง handhoro dot com ก็พูดว่าเนินโดยรวมต้องดูอวบอิ่ม
ใช่เลยครับ อันนั้นเป็นพื้นฐานเลย เนินที่อวบอิ่มไม่แฟบแบนถือว่าดี แล้วก็มีข้อมูลจาก YouTube ที่เจาะจงไปที่เนินอังคารด้วยครับ คือบริเวณโคนนิ้วโป้ง ถ้าตรงนั้นมันอวบอิ่ม แล้วก็มีสีชมพูสดใส เขาก็เชื่อว่าเป็นสัญญาณโชคด้านเสี่ยงดวงการพนันอะไรทำนองนั้น แล้วก็มีอีกเนินที่น่าสนใจคือเนินเนปจูนครับ จะอยู่แถวๆข้อมือ ถ้าตรงนี้มีสัญลักษณ์พิเศษ เช่น เป็นรูปสามเหลี่ยม หรือมีเส้นตรงสวยๆขึ้นมา หรือบางทีเป็นรูปดาวที่เขาเรียกดอกพิกุลนะครับ ก็เชื่อว่าเป็นเครื่องหมายของโชคดีแบบปุบปับกระทันหันได้เหมือนกัน
อ๋อ ดอกพิกุลนี่เอง เคยได้ยินค่ะ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่ Daily News พูดถึงน่าสนใจมาก คือแอ่งรับทรัพย์ ที่เป็นเหมือนหลุมบุ๋มบุ๋มกลางฝ่ามือ ที่ล้อมรอบด้วยเนินนูนๆ
ครับ จุดนั้นก็เป็นอีกอย่างที่เขาดูกัน แล้วพอเราไปดูตัวอย่างจริง ๆ ที่แหล่งข้อมูลเขายกมาประกอบ อย่างกรณีคุณวรรณลี หรือเจ๊อ๋อที่ถูกลอตเตอรี่ เก้าสิบ ล้านนะครับ ข้อมูลเขาก็บอกว่ามีเส้นวาสนาเส้นลาภลอยที่ชัดมากๆ หรืออย่างคุณยายประนอมที่ถูก สิบสอง ล้าน ก็มีเส้นที่คมชัด เนินก็อวบอิ่ม แล้วก็มีลักษณะแอ่งรับทรัพย์ที่ว่านี้ด้วย ซึ่งมันก็เหมือนมาย้ำนะครับว่าเออต้องดูหลายๆอย่างประกอบกันจริง ๆ
ใช่ค่ะ ซึ่งประเด็นเรื่องต้องดูภาพรวมนี่ก็เห็นย้ำกันใน handhoro dot com กับ YouTube เหมือนกันนะคะ ว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินจากแค่เส้นเดียวหรือจุดเดียว ต้องดูองค์รวมทั้งหมด แล้วก็น่าทึ่งนะคะว่าความเชื่อเรื่องลายมือแบบนี้ มันก็ยังอยู่กับเรามานาน แล้วก็ยังถูกพูดถึงในยุคนี้ ผ่านสื่อหลากหลาย ทั้งเก่าทั้งใหม่เลย
จริงครับ การดูต้องมองภาพรวมทั้งหมดจริง ๆ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจนะครับจากใน YouTube ที่เขาบอกว่าลายมือคนเราเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งบางทีความเชื่อตรงนี้ก็ถูกเอาไปเชื่อมโยงกับเรื่องการกระทำหรือว่ากรรมในชีวิตด้วยครับ
โห ถ้าลายมือเปลี่ยนได้นี่ น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย ความเชื่อเรื่องลายมือกับการถูกรางวัล โชคลาภต่างๆ เนี่ยเขาก็จะดูจากเส้นหลักๆ อย่างเส้นวาสนา เส้นอาทิตย์ เส้นลาภลอย ประกอบกับลักษณะเนินที่ต้องอวบอิ่ม แล้วก็อาจจะมีสัญลักษณ์พิเศษเข้ามาเสริมอย่างรูปสามเหลี่ยมหรือดาวบนเนินเนปจูน หรือแอ่งรับทรัพย์ แต่ที่สำคัญคือต้องดูภาพรวมทั้งฝ่ามือไม่ใช่แค่จุดใดจุดหนึ่งนะคะ
ถูกต้องครับ สรุปได้ดีเลยครับ ข้อมูลเหล่านี้ก็สะท้อนความเชื่อมุมมองที่มีอยู่ในสังคมเราเกี่ยวกับเรื่องหัตถศาสตร์ โชคลาภอะไรพวกนี้นะครับ แล้วจากประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆ คือเรื่องที่ว่าลายมืออาจจะเปลี่ยนได้เนี่ย ซึ่งบางทีเขาก็เชื่อมโยงกับการกระทำของเราเอง มันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงตามความเชื่อเนี่ยแล้วปัจจัยอะไรล่ะ ที่มันอาจจะส่งผลให้ลายมือเราเปลี่ยนได้ อันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่เอ่อแต่ละคนอาจจะต้องลองไปพิจารณาหรือค้นหาคำตอบกันต่อเองนะครับ